สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Grow Castle เกมป้อมปราสาทกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้พี่ได้อัปเดตไปอีกขั้นหนึ่งนะครับของป้อมนะ ก็จัดพื้นที่เป็นสามพื้นที่เลย ตอนนี้ก็ได้เงินมาตั้ง แปดหมื่นห้าพัน หุ้ยทำไมได้เยอะจัง ได้เยอะเพราะอะไรเหรอ เพราะว่ามีคนคนขุดเหมืองและขุดให้เรานะครับ พี่ก็ไม่ได้เข้ามาประมาณสักสองสามวันแล้วไง ตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคฮะก่อนดูลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อพลาดคลิปใหม่ ตอนนี้ถึงเวลาฟื้นกองกำลังของเราแล้วครับ เพราะผมมีเงินเยอะมากที่สุดแล้ว โอเค อันดับแรกคือไปที่ป้อมก่อนอย่าเพิ่งไปตรงอื่น ป้อมขอฟื้นถ้วยรางวัลหนึ่งโอเค เพื่อเพิ่มเงินคูณนะฮะ คูณไปเรื่อยเพิ่มเออเพิ่มได้ลืมไปมันเพิ่มได้ อันที่สองเป็นป้อมไฟฟ้าอันนี้จัดไปอ่ะฮะ เดี๋ยวขอย้ายป้อมไฟก่อนต้องเอาป้อมไฟไว้ข้างหน้า ส่วนป้อมทองไว้ข้างหลัง โอเคเพื่อมีน้องคอมเมนต์บอกว่าพี่ไปกดการตั้งค่าอะไรหรือเปล่าถึงมันถึงพวก monster มันตีบ้านพี่ได้ ตามจริงมันน่าจะไม่เกี่ยวแหละ มันเกี่ยวที่การ damage นะ ก็ดูอะอย่างเช่นป้อมเรามี damage ที่ เก้าสิบเอ็ด โอ้โห ถือว่าน้อยมาก ผมต้องอัพเพิ่มเป็น damage หนึ่งร้อย ทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ damage สิบสามพลธนูนี้ damage สามสิบสี่พ่อมด damage สามสิบห้า ส่วนพ่อมดไฟฟ้ามีคนมีน้องเขาไม่บอกว่าใช้ดีมากเลยนะครับ อืม จริงเหรอ ผมก็จำไม่ได้นะว่าคือใช้อันไหนไป อันนี้ปะหรืออันนี้จำไม่ได้ครับ เราต้องดูเปอร์เซ็นต์ของมันอะอืมไหนดูฟรีต้องฟื้นตัวเจ้าเก่าฮะ มาครับ อัญเชิญโกเลม ซึ่งในคลิป part ที่สองของ Grow Castle อันเก่าอ่ะ ก็มีเหมือนกันนะ สามารถไปดูกันได้เลยนะครับ คลิปมีน่าจะเราหนึ่งถึงยี่สิบ อี พี อ่ะ มานี่อัญเชิญโกเลม เราต้องมีโกเลมด้วยนะฮะ จะไม่ให้พวก monster มันมาโจมตีได้ โกเลม damage สิบสามโอเคพอได้อยู่ และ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 ที่เราขาดไม่ได้เลย คือนี่ โกเลมไม้ จับไป เอ้ย โกเลมไม้ damage ยี่สิบเหรอ อ่ะก็ตัวสุดท้ายเพราะว่ามันมีอยู่สามที่นะ ตัวสุดท้ายเอานี้ไปเลยครับ ไม่ใช่ นี่เทิร์นอสุรกาย monster ตัวใหญ่ นี่ฮะ นี่นี่เราฟื้นแต่ตัวตัวที่มันอัญเชิญทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อป้องกันป้อมของเรานะครับ เพื่อไม่ให้พวก monster มันเข้ามาได้ เอาละได้เวลาอัพเลเวลเจ้ากับโกเลมเราหน่อย ให้มีเลเวลข้างๆมากที่สุดอยู่ ตอนนี้ก็แต่ทำไมโกเลมไม้กับโกเลมหินมัน damage ไม่เหมือนกันนะเพราะอะไรเอ่ย อันนี้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนป้อมปราสาทป้อมนี้ โอ้โห damage ไฟฟ้าไม่ได้ แกต้องอัปเดตเป็นเลเวลเออ damage สามสิบจัดไปครับหมอผี เอ๊ะตอนนั้นหมอผีเราใช้อันนี้ปะน่าจะอันนี้แหละ ต้องดูเปอร์เซ็นต์ของ damage นะ โอเคเราใช้นี้ดีกว่านี่ เอาหมอผีไปด้วยไม่รู้ทำอะไรได้ก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน กองกำลังเริ่มโอเคแล้วเจ้าเก่า โกเลมหินโกเลมไม้ นี่ damage ก็พอได้อยู่โอ้โหไม่น่าได้เลยครับไม่น่าได้ไม่น่าได้ต้อง summon ต้อง summon เมื่อมันปาหินโดนแล้ว เฮ้ยโหดเกินพวกแก มอนมามอนมาบอสมาบอสมาตรงตีก่อนเฮ้ยเลือดจะหมดแล้ว เฮ้ยดีเน่ โอ้โหเอาจริงเหรอเนี่ยทำไมเลือดกองกำลังเรามันน้อยจังล่ะ ไม่ได้แล้วครับแบบนี้เราต้อง ต้องอัพตัวไหนที่มันเป็นเลเวลสูงเอ้าได้ดาวเพิ่มอีกแล้วงงเว้ย อัพเป็น T บวกหนึ่ง ที เอ็น ที โอเคจัดไปไว้ได้เยอะอยู่นะตามจริงอ่ะมันเลือกเป็นประเภทนะมีประเภท อัญเชิญมอนกับไฟฟ้าแล้วก็ ประเภทน้ำกับประเภท ต่อสู้แล้วก็อัญมณีด้วยมั้งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ผมเลยเลือกไฟไปก่อนนะเพราะว่าไฟมันทำ damage ได้ดีตามจริงผมกะว่าจะเลือก การ summon monster แต่ว่าถ้าเป็นประเภทไฟอ่ะมันจะแรงสุดแล้วก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับโจมตีหมอผีทำอะไรทำ damage อะไรมั่ง อ๋อให้คำสาปจริงด้วย เปลวไฟ โอ้ยิงเหรอปัทนุจัดการ ตู้ตู้ตู้ อัญเชิญมอนโอ้โหมานาหมดไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านหกสิบเอ็ดแล้วหรือเป็น Entity เลยก็ว่าได้ Entity หรือด่านก็ไม่แน่ใจ เอาละเรามาที่คลังสมบัติก่อนคงขอซื้อมานาเพิ่มนะครับในราคาห้าร้อยบาทนี่บวกห้าสิบมานา ซื้อก่อนเลยเพราะว่ามานาเราอ่ะมันหมดง่ายด้วย อะไรแบบนี้มี item ไหนไหมที่มันน่าสนใจอันนี้โอ้โหหนึ่งแสนกว่า เลือดเลือดก็ เอช พี หนึ่งร้อย อืมแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหนังกระติกหินเหรอ ราคาอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหมื่นไม่น่าคุ้ม อันนี้ทองอันนี้โล่ป้องกัน อันนี้โล่เหรียญเหรอ ไม่น่าใช่ เฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อแบบนี้เนี่ยเป็นขวดอะ มันจะดูคุ้มกว่าอันนี้มันขวดเลือดแล้วขวดมานาขวดมานาหนึ่งแสนบวกยี่สิบห้า เฮ้ยทำไมมันแตกต่างกันวะ อันนี้มานาบวกยี่สิบห้าอันนี้มานาบวกห้าสิบ โอเคเอาไปก่อนครับอ่ะ เพิ่มดูดิมันเพิ่มหรือเปล่าเออมันมันไม่เพิ่มวะ ไม่เพิ่มหนึ่งร้อย ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ที่สิบเอ็ดบาทแล้ว อัพบ้านก่อนครับ <gasps> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พอเราอัพถึงขั้นนี้แล้วเราสามารถซื้อได้เลยเหรอเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยมีตัวละครใหม่ไหมไม่มีฮะ เมื่อก่อนเราใช้ลุงเจาะคนนี้เลือดฝูงอะไรฝูงแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น ตัวยิงไฟไหนดู damage ก่อนนะคุณลุง damage หนึ่งร้อยสิบสิบเก้าอันนี้ damage หนึ่งร้อยสิบเก้าโอเค เป็นหุ่นยนต์ขี่ ยิงปาฟูก้าโอเคได้ห้าหมื่นเหรอก็เอาสิ แต่ผมงงอ่ะ คนเมื่อก่อนเขาเล่นกันเขาเล่นเป็นตัวไฟฟ้ากันนะเพราะอะไรครับ หากใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เอาเลือกไฟฟ้าก่อนแล้วกันคืออยากลองอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไฟฟ้ามันน่าจะดูแรงกว่านะดูดิ เนี่ย เออ เอาไฟฟ้าแล้วกันอะอยากรู้ damage ของมัน ไฟฟ้ายุลุย ไหนดู damage หน่อยพี่อ่ะยิงเลยปุ๊บ มาก็ยิงตามปกติอะฮะ เฮ้ย ของเราไม่มีพวกแบบประเภทไฟฟ้านี่ ก็ใช้ดูไปก่อนนะ โอ้ย monster มันตีป้อมเราแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย อีแน่ เฮ้ย โหดเกิน มา ป้อมไฟ จัดไป ลุย ผมว่าจะเปลี่ยนอันนี้หน่อยดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เอาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฮะ มันมันไม่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรอกมันคือต้นไม้ เอ่อ summon เพชรนะครับผม ผมต้องการเพิ่มมาก เราต้องอัปเดตไปเลเวลยี่สิบเอ็ดก่อนถึงเราจะสามารถฟื้นนี้ได้ แต่ต้องเก็บเพชรให้ถึงยี่สิบอันน่ะ เผื่อเราจะเอามันได้อ่ะ ก็ต้องอดทนรอต่อไปฮะทุกคน เปลี่ยนหมอผีดีกว่านะ หมอผีมันไม่ค่อยอะไรเนาะ เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็น อ่า เจอแล้วครับ นี่เลย แม่มดดาบ แม่มดธนู แม่มดเวทมนต์ มัน summon กระดูกนะครับ ผมจะเอาเป็นดาบดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกัน เดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อน เอ่อ พ่อมดเราอยู่ที่อันดับแปดทำไมมอนทำไมตัว summon ของเรามัน damage น้อยจังอะ เดี๋ยวพ่อมดผมว่าเอาออกก่อนดีกว่านะ แล้วก็ไปใช้ตัวอื่นแทน เอาละแม่มดจัดไปครับผม summon โครงกระดูกออกมาให้หมดเลย อ่า เกือบลืม อัศวินนางฟ้า อืมมันลืมไปเลยนะครับเนี่ย เผื่อเราผ่านด่านหนึ่งร้อยอาจจะมีอสูรบินมาก็ได้นะ เราต้องซื้อไว้ด้วย และมีตัวไหนอีกบ้างเอ่ย <gasps> จริงด้วย เอามือระเบิด จำได้เมื่อก่อนผมใช้มือระเบิดด้วย ระเบิดไม่ธรรมดาด้วยนะ พ่อมด เออ คุณไม่จำเป็นแล้วครับ เอาตัวอื่นแทนดีกว่า นางฟ้าจัดไปส่วนมือระเบิดค่อยมาทีหลังละกันนะ อ่า โอเค อัพตัวไหนต่อดีเนาะ คิดไม่ออกเลยแฮะ ก็เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน ไอ้ธนูไฟฟ้าเนี่ย ไม่เห็นมีไฟฟ้าก็ออกมาเลย อ๋อวอมอนมา บอสมา บอสมา แทงมาเลย โอ้โอ้เอ้ยงั้นดี เยี่ยมมาก เอาละ ถึงเวลาอัพ ป้อมปราสาท อ่า เปลี่ยนแล้ว โอเค ในที่สุดเราก็ได้สิ่งนี้มาแล้ว นี่ก็คือเพิ่มทักษะการต่อสู้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยซื้อครั้งหน้าแล้วกันนะ หากเราเก็บเงินได้ถึงแสนกว่าแล้ว เพราะว่ามันราคาสองแสนไง ผมก็เมื่อก่อนผมก็ฟาร์มเงินเรื่อยๆนะ เดี๋ยวหากผมมีเวลาว่างผมจะฟาร์มเงินด้วย อีฟาร์มมันฟาร์มมัน ตอนนี้ เอช พี ผมก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ แล้ว อู้ ถือว่าเราค่อนข้างมาไวนะ เมื่อก่อนผมก็แบบช้ามากๆเลย กว่าจะมาแต่ละก้าว แต่ครั้งนี้มันดูเปลี่ยนไปให้เรามาไว เอาละดาว เป็นระดับไหนดี เอ่อ เลือกไม่ออกแฮะ เอาเป็นระดับชนวนระเบิดก่อนแล้วกันอะ พุ่งมาเลย โอ้ ยิงมัน อะตุ๊ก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 วัฒนูปริว อย่างนั้นแหละงั้นแหละ โอ้ยฟลาม โอ้โห วิ่งไวเกิน ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่าฟลามก่อน เย่ เฮ้ย ด่านเจ็ดสิบห้าพอเราผ่านปุ๊บ ไอ้นั่นมันโผล่มาเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรตัวฟอมมอน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ออกฟอมมอน ออกขวานมานี่ มันมาแล้ว เฮ้ย งงทำไมมาไวจังอ่ะ ปกติมันกว่าจะมา มันต้องเป็นด่านหนึ่งร้อยไม่ก็สองร้อยสิ โอ้โห ผู้พัฒนาเปลี่ยนใหม่เร็วเกิน เอาละอัพพลธนูของเราก่อนครับ นี่เนี่ย นี่เรียบร้อย เป็น ผ้าคลุมสีแดง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน อ่า โอเค ไหนดูซิว่า อุ้ย อัศวินเราทำไมเลือดน้อยอย่างนี้ damage น้อยอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้แล้ว เราต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ครั้งหน้า อ่า โอเคฮะ ทุกคนสนุกกันหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ผมก็ขอพักกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าผมจะมาอัพป้อม แล้วก็อัพ กองกำลังทหารของเราด้วย นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ค่อนข้างเครียดเลยทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องเพชรด้วยนะครับ กว่าจะหามันไม่ได้เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าพวก monster เนี่ยมันโหดเกินนะ <laughs> โอเคฮะ หากใครอยากดูต่อก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอ ไปก่อนและแบตเตอรี่ผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ